สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกคนครับ วันนี้ปี 2026 แล้วนะครับ ผมจะมาแนะนำนะครับ เครื่องเกมในราคางบไม่เกิน 5,000 บาทนะครับ ตอนนี้เป็นราคาที่คุ้มค่ามากนะครับ ผมว่าแนะนำเลยนะครับ ก็จะมีเครื่อง PS4 Pro นะครับ แล้วก็เครื่องตัว Xbox Series S นะครับ ตัวนี้นะครับราคานะครับพอๆกัน แต่ว่าผมจะจับมาชนกันในเรื่องราคานะครับ เพราะว่าตอนเนี้ยตัว Series S นะครับ ราคาจะไม่เกินกว่านี้แล้วนะครับ แล้วก็ตัว Pro นะครับ ราคาอยู่ที่ไม่เกิน 5,000 นะครับ 4,000 กว่าๆนะครับสองตัวเนี้ยถือว่าคุ้มค่าคุ้มราคานะครับ ถ้าเทียบกับ PC แล้วเราจะหาเครื่องที่เล่นเกมเล่นได้เลยแบบไม่ต้องไปลงโปรแกรมไปหาการ์ดจออะไรเพิ่มเงี้ยครับเรามีแค่ทีวีนะครับ เราก็สามารถเชื่อมต่อกับพวกเกมพวกนี้ได้แล้วนะครับ แล้วเกมพวกนี้นะครับ ก็ทุกวันนี้ครับยังมีการอัปเดตแล้วก็มีการลงให้กับเครื่องเกมตัวใหม่ๆนะครับ แต่ว่า 2 ตัวเนี้ยจะแตกต่างกันที่ตัวนี้นะครับ สามารถเล่นแผ่นได้นะครับ เล่นแผ่นได้ของ PS4 นะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับไม่สามารถเล่นแผ่นได้นะครับ เพราะว่าตัวทางค่าย Xbox นะครับเขาเน้นที่บริการที่สมัครสมาชิกนะครับ ให้เหมาจ่ายรายเดือนนะครับ แต่ว่าก็มีข้อดีข้อเสียต่างกันนะครับ ก็คือทาง Xbox นะครับ ตอนนี้จะมีเกมพวกเกมใหม่ๆ หรือว่าเกมที่ยังอัปเดตที่ยังซื้อเล่นได้นะครับ อย่างพวกExpedition 33 นะครับ Ninja Gaiden 4 นะครับ พวกIndiana Jones นะครับ อันนี้ครับเป็นเกมใหม่ๆนะครับ ที่สามารถเล่นบน Xbox ได้นะครับนี่ครับถือว่าคุ้มค่านะครับ เพราะว่าเกมเนี้ยยังถือว่าอัปเดตซีรีส์ใหม่ๆอยู่นะครับ แต่ว่า PS4 นะครับถือตอนเนี้ยเกมบางเกมอาจจะไม่ได้ลงให้เครื่อง PS4 แล้วนะครับ แต่ว่ายังมีเกมที่น่าเล่นเยอะอยู่นะครับ แล้วก็เกมสามารถเล่นบนแผ่นได้ซื้อใน store ได้ แต่ 2 ตัวเนี้ยราคาก็จะแตกต่างกันนิดนึงนะครับ ในพวกXbox นะครับ จะมีราคาสมมติถ้าเป็นเกมเดียวกันครับ อย่าง Red Dead นะครับ Red Dead Redemption นะครับ ตัวเนี้ยตอนเนี้ยมันลดราคาอยู่ประมาณ 400 กว่าบาทนะครับ แต่ว่าตัวเนี้ยมันจะลดเหลือประมาณ 300 หรือว่า 200 ต้นๆนะครับ ถ้าเราซื้อใน store ประเทศที่ราคาถูกๆนะครับ มันจะมีแต่ละโซนนะครับ ก็มีโซน US โซนญี่ปุ่นนะครับที่ซื้อได้ แล้วก็โซนพวกอินเดีย แต่ว่าตุรกีกับอาเจนตอนนี้ซื้อไม่ได้ละเขาปิดไว้นะครับราคาเกมของ Xbox นะครับจะถูกกว่านะครับ อันนี้ข้อดีของเขานะครับ แต่ว่าไม่สามารถเล่นแผ่นได้นะครับ ตัวเครื่องนะครับ แต่ว่าราคาถือว่าเล่นเกมเจนใหม่ๆได้นะครับ เครื่อง PS4 ราคาพอๆกันนะครับ ตอนนี้แต่ว่ายังเล่นแผ่น แล้วก็มี store เกมที่ยังสามารถซื้อได้นะครับ อัปเดตดีคนละแบบนะครับ แต่ว่า เรื่องความยุ่งยากนะครับ ตัว Xbox นะครับ ถ้าคนที่ไม่ค่อยถนัดเรื่อง การสมัครบัตรเครดิต หรือว่าตัดผ่าน ข้าม store ไปซื้อเกมนู่นนี่นั่นประเทศอื่นนะครับ ตัวเนี้ยมันจะยุ่งยากหน่อย แต่ว่าถ้าเราได้เล่นหรือว่าได้ซื้อแล้วนะครับ ถือว่าราคาค่อนข้างถูกนะครับ สมัครรายเดือนตอนเนี้ยเกมเหมาจ่าย แบบ มีเป็น 300-400 เกมนะครับ ตัวเนี้ย ก็ เดือนละ199นะครับ ประมาณนี้นะครับ อันนี้ store บ้านเรานะครับ แต่ตัวนี้ ค่าสมัครพัดรายเดือนนี่ก็จะแพงกว่านะครับ แพงกว่าเยอะเลย แต่ถ้าพูดถึงราคาเกมนะครับ ตัว Xbox ก็จะถูกกว่า แต่ข้อดีข้อเสียมันก็ต่างกันนะครับ ตัวเนี้ยจะหา ซื้อบัตรหรือว่าเติมเงินในบ้านเราอ่ะง่ายกว่านะครับซื้อเกมในนี้นะครับ ตัวนี้นะครับลองพิจารณากันดูนะครับ ถ้าผมมาแนะนำตอนนี้ก็ 2 ตัวนะครับ เป็นถือว่าคุ้มค่านะครับ ตัวนี้อาจจะเป็นเจนเก่าหน่อย แต่ว่า เกมก็ยังมีหลากหลายให้เล่นนะครับ แต่เนี่ยตัวเนี้ย รองรับเกมใหม่ๆนะครับ ถือว่าคุ้มค่านะครับ ตัว Xbox นะครับ Series S นะครับ อันนี้แนะนำเลยภาพกราฟิกก็ ผมจะบอกว่าจะสู้ PS5 ได้ไหม ก็อาจจะไม่ถึงนะครับ อาจจะยังไม่ได้นะครับ ภาพอาจจะไม่สวยเท่า PS5 นะครับ แต่ว่าเล่นเกม แบบที่ A เกมใหม่ๆเล่นได้นะครับ เล่นได้ไม่น่าเกลียดนะครับ เล่นได้ ถ้าใครไม่ซีเรียสถึงกราฟิกที่ต้องสวยเลิศนะครับ พอเล่นได้นะครับ ถือว่าตัวนี้ตอบโจทย์นะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็ยังเป็นที่นิยมและก็ฮิตตลอดกาลนะครับ เครื่อง PS4 นะตัวโปรนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับ มาแนะนำ รีวิวประมาณนี้ก่อนนะครับ ใครมีอะไรสนใจนะครับ ฝากร้านเล็กๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ